สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังเปิดโหมดมืออาชีพอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะคะ และเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้สมัครตัว Meta Verify นะคะ ของระบบเพจ Facebook นะคะ ฟังทางนี้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรวันนี้แม่ยุ้ยจะมีสาระดีๆนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านจากประสบการณ์ตรงของแม่ยุ้ยเองนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังนะคะ เผื่อจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะคะ ในการสมัครการใช้งานตัวนี้นะคะ ตัว Meta Verify นะคะ เพื่อนๆหลายคนก็คงได้ยินผ่านหูมาบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าการที่จะใช้งานตัวนี้ได้นะคะ เราจะต้องทำการสมัครไม่ว่าจะเป็นการสมัครผ่านทางโทรศัพท์มือถือ หรือว่าสมัครผ่านทาง ระบบคอม พี ซี คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งในการสมัครใช้งานมันจะมีการเสียค่าใช้จ่ายนะคะเนาะสมัครผ่านมือถือ เสียเดือนละ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ ต่อเดือน หรือเอ่อถ้าเพื่อนๆสมัครผ่านทางคอมพิวเตอร์ พี ซี ก็จะเสียเดือนละ สองร้อย สองร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนนั่นเองนะคะ ก็คือแต่ในการสมัครในแต่ละครั้งก็คือแบบไม่ได้ผูกมัดนะคะ เพื่อนๆคือสมัครเป็นรายเดือน ถ้าเดือนต่อไป เอ่อเราไม่ต้องการที่จะใช้งานตัว Meta Verify ต่อเราก็ไม่ต้องชำระเงินนะคะเนาะแต่ถ้าเรายังต้องการใช้งานตัวนี้ต่อเราก็สามารถชำระเงินต่อไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้แม่ยุ้ยจะเข้าประเด็นหลักนะคะ เข้าประเด็นหลักที่เราได้พูดไปข้างข้างต้นว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Meta Verify นะคะ ต้องฟังทางนี้เลยนะคะสำหรับตัวแม่ยุ้ยแม่ยุ้ยได้สมัครมาชั่วระยะเวลาระยะเวลาหนึ่งแล้วก็คือประมาณไม่ถึงครึ่งเดือนดีนะคะ ล่าสุดแม่ยุ้ยสมัครไปแล้ว หลังจากที่แม่ยุ้ยสมัครไปได้สักประมาณสิบวันนะคะ ระบบเพจของแม่ยุ้ยเองก็เกิดปัญหาขึ้นนะคะ ก็คือเอ่อเพจถูกจำกัดการสร้างรายได้เอ่อในตัวเอ่อโฆษณาในคลิปเรียว และก็โฆษณาในสตรีมหรือว่าคลิปยาวนั่นเองนะคะ ได้ถูกการแจ้งเตือน ซึ่งปกติแล้วถ้าเราไม่ได้สมัครตัว Meta Verify นะคะ ตัว Meta Verify จะพูดอีกอีกมุมหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าอันเนี้ยพูดในความเข้าใจของตัวเองเนาะเพื่อนๆ เป็นตัวดูแล นะ เป็นตัวดูแล ช่วยเราอะค่ะเพื่อนๆช่วยเราดูแลระบบเพจ Facebook ของเรานั่นเองนะคะ คือป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะคะ ไม่ให้ระบบ Facebook ของเรามันเกิดปัญหาหรือว่าถ้าระบบเพจ Facebook เราเกิดปัญหาเราก็สามารถ ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลในเรื่องนี้ อีกทีหนึ่งได้นะคะเพื่อนๆคือพูดง่ายคือเราซื้อเราซื้อระบบ ความปลอดภัยให้กับเพจ Facebook ของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆอืมแม่ยุ้ยก็เลยตัดสินใจซื้อซึ่งก่อนก่อนหน้านี้ที่แม่ยุ้ยไม่ได้ซื้อนะคะเวลามีปัญหาเกี่ยวกับระบบเพจ Facebook ของเรานะคะเพื่อนๆแม่ยุ้ยพูดตรงๆเลยว่า ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องนี้หรือเขาเรียกง่ายๆว่าศูนย์ความช่วยเหลือนะคะเวลาเราต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราติดต่อเจ้าหน้าที่อ่ะยากมากเพื่อนๆ คือ วันหนึ่งก็แล้ว กดไปอ่านข้อมูลโน่นนี่นั่นไปดูเกี่ยวกับการแนะนำเพจของเพื่อนๆท่านอื่นว่าต้องเข้าไปตรงนู้นต้องเข้าไปตรงนี้เข้าไปแล้วก็ไม่ได้ หรือกว่าจะได้มาค่ะเพื่อนๆเขาก็จะตอบตอบมาเป็นแบบ ระบบอีเมลอะค่ะก็คือส่งส่งข้อมูลมาทางอีเมลเวลาเราสอบถาม ข้อมูลหรือว่าสอบถามปัญหาที่เราเกิดขึ้นนะคะว่าเราจะต้องแก้ไปในแนวทางไหนปัญหาที่เราประสบพบเจอเนี่ยมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ เราต้องส่งข้อมูลเราต้องพิมพ์ไปแล้วตัวระบบเพจ Facebook อะค่ะเขาเขาก็จะตอบมาแบบ ส่งมาที่อีเมลของเราแล้วเราก็เข้าไปอ่าน ซึ่งมันใช้ระยะเวลานานมากค่ะเพื่อนๆ คือแม่ยุ้ยเคยประสบมาแล้วมันนานมาก แต่ หลังจากที่แม่ยุ้ยสมัครตัว Meta Verify นะคะเพื่อนๆ ไอสิ่งที่แม่ยุ้ยกล่าวมาข้างข้างต้นเนี้ยค่ะคือมันง่ายมากเลยเพื่อนๆมันง่ายจริงๆคือแบบเฮ้ย ทำไมทำไมเราไม่สมัครตั้งนานแล้วเออเพื่อนๆทำไมเราไม่สมัครตั้งนานแล้วคือมันง่ายมาก ที่แม่ยุ้ยเคยลงคลิปไปว่าแม่ยุ้ยเพจของแม่แม่ยุ้ยอะค่ะถูกเอ่อจำกัดการการสร้างรายได้ใช่ไหมพอแม่ยุ้ยไปไปเช็คดูหลังบ้านนะคะเช็คประเด็น ตรวจสอบหลังบ้านนะคะมันก็ไม่ได้แจ้งเตือนว่าแม่ยุ้ยอะผิด ผิดกฎละเมิด ส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้แจ้งเลยคือระบบหลังบ้านของแม่ยุ้ยอะยังเขียวปกติยังสามารถสร้างรายได้ปกติแต่มีการแจ้งเตือนขึ้นมานะคะอ่าแม่ยุ้ยก็เลย เข้าไปค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเรามีตัว Meta Verify แล้วใช่ไหมเรา คือต้องบอกงี้ก่อนว่าถ้าเราสมัครตัว Meta Verify แล้วนะคะมันจะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งเพิ่มขึ้นมาให้เราก็คือ การสนับสนุน เพื่อนๆ มันจะเป็นเพิ่มปุ่มตรงนี้มานะคะ ก็คือปุ๊บ เราก็ติดต่อนะคะสำหรับคนที่มีเอ่อ Meta Verify แล้วนะคะ ก็คือมันจะมีปุ่มติดต่อแชทสดกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับระบบเพจ Facebook ของเราอะค่ะ เพื่อนๆ นั่นแหละ แม่ยุ้ยก็เข้าไปแชทตรงนั้น ปรากฏว่าไม่เกินสองนาทีค่ะเพื่อนๆ เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาว่ามีปัญหาอะไรที่อยากจะให้เราช่วยเหลือหรือว่าเอ่อแนะนำไหม คุณต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรไหม แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แม่ยุ้ยก็บอกไปว่าเออแม่ยุ้ยเจอปัญหาแบบนี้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 นะ แล้วก็ส่งรูปให้ดูแล้วก็เราก็คุยคุยคุยกันสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ขอเบอร์แม่ยุ้ยนะคะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอ่อติดต่อคุณทางโทรศัพท์คุณสะดวกไหมเพื่อที่จะให้รายละเอียดคุณได้มากกว่านี้ให้รายละเอียดคุณได้เพิ่มเติม อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเราก็ให้เบอร์มือถือไป ไม่เกินห้านาทีค่ะเพื่อนๆเจ้าหน้าที่โทรมา แล้วก็บอกรายละเอียดเราทุกอย่างว่าเออเราประสบปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้อยู่แต่ก็คือเออเจ้าหน้าที่เขาจะจะแบบไม่ได้ไม่ได้บอกเจาะจงว่าเราผิดที่คลิปไหน เราผิดเรื่องอะไรอะไรแบบนี้นะคะเขาไม่ได้บอกแบบนั้นแต่เขาแบบจะพูดในแนวแบบกฎกฎของเพจ Facebook กฎของครีเอเตอร์ว่ามันมีประมาณแบบนี้แนวประมาณแบบนี้เออเจ้าของเพจได้ไปปฏิบัติหรือว่าได้ไปโพสต์คลิปได้ไปเอ่อนำเสนอเนื้อหาที่มันเป็นไปตามแบบแนวที่เจ้าหน้าที่เขาได้กล่าวมาข้างต้นหรือเปล่าแล้วก็เอ่อรบกวนให้เจ้าของเพจอะกลับไปตรวจสอบดูก่อนไหมอะไรเงี้ยค่ะก็คือแจ้งบอกรายละเอียดเรามานะคะเพื่อนๆอ่ะพอแม่ยุ้ยได้รายละเอียดปุ๊บแม่ยุ้ยก็เข้าไปตรวจสอบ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 ก็มีเอะในใจเอ๊ะมันน่าจะใช่คลิปนี้ที่เราทำลงไปที่เราโพสต์ลงไปเกี่ยวกับที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำมาแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปตรวจสอบดูก่อนเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เราเข้าไปตรวจสอบดูเองก่อนนะว่ามันเอ่อเราได้โพสต์ไปในแนวนี้ประมาณนี้อะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะถ้าใช่ลองกดลบดูกดแก้ไขดูเออแล้วระบบมันจะประมวลผลให้เราอาจจะไม่ประมวลผลณเวลานั้นเดี๋ยวนั้นแต่อาจจะใช้เวลาแบบอีกหนึ่งวันสองวันหรือสามวันแล้วแต่ระบบของแต่ละคนนะคะเนาะเราก็เข้าไปแก้ไขปรากฏว่ามันได้เฮ้ยเพื่อนๆคือมันดีมากนะคะสำหรับตัวแม่ยุ้ยเองนะเสียสามร้อยสามสิบบาทต่อเดือนเออแต่ว่าเราได้การดูแล เอ่อป้องกันบัญชีของเราอีกชั้นหนึ่ง อืมแล้วก็เวลามีปัญหาเราสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลย เราไม่ต้องใช้เวลาระยะเวลานาน อันนี้สำหรับคนที่คิดในในแนวเหมือนแม่ยุ้ยนะคะ แม่ยุ้ยคิดว่ามันก็คุ้มนะ ถ้าในกรณีที่ เรามีปัญหาเราสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่สมัครไม่ดีนะ คนที่ไม่สมัครก็ดีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็คือหนึ่งประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ข้อเสียก็คือ เวลาเพจเรามีปัญหา เราอาจจะสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ช้ากว่าคนที่เขาสมัครการแบบได้รับการดูแลอีกชั้นหนึ่งจาก Meta Verify นะคะ เพียงแค่มันจะช้ากว่า ซึ่งคนเราอะเวลามันเกิดมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้ามันช้าเราก็อึดอัดอะมันแก้ปัญหาไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆมันแก้ปัญหาไม่ได้สักทีเราก็แบบอยากอยากรู้ว่า เพจเรามันเกิดจากอะไรอะมันทำไมมันถึงไปแบบนี้ไม่ได้ทำไมถึงต้องแจ้งเตือนแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ฉะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ว่ายุ้ยก็แชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าเนี่ยข้อดีเนี่ยข้อดีของการสมัครตัว Meta Verify มันดีแบบนี้นะคะ ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆพิจารณานะคะว่าถ้าใครอยากอยากจะสมัครก็สมัครได้ แต่ถ้าใครอยากจะไม่สมัครก็ไม่เป็นไรอันนี้แล้วแต่ เออเขาเรียกว่าความสะดวกสบายของแต่ละคนนะคะ แต่สำหรับแม่ยุ้ยแม่ยุ้ยปลื้มมาก แล้วก็ สะดวกสบายแล้วก็รู้สึกอุ่นใจ เออ เวลาเรามีปัญหาเราจะได้แบบติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ทันท่วงทีรวดเร็วทันใจนะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆแชร์บอกต่อๆกันด้วยนะคะ จะได้เป็นบุญความรู้ด้วยกันนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แม่ยุ้ยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ